จะหวนย้อนมาพบกัน จากกันไป หรือไทย อย่าลืมหลัง จากวันนี้ก็คงพบวันหน้า เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ หากคิดถึงเบิ่งดารา เบิ่งดวงจันทร์ สายตาเฮาคงพบกันในจันทรา โอ้ ขอลา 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 จงอยู่ดีมีความสุข สิ้นทุกนานา สุดคะนึง ถึงกันอยู่บ่หาย จะออกใจเหลือเมื่อใดนอพบหน้า จากเพียงกาย ส่วนดวงใจ และวิญญาณ ทุกนาที ทุกเวลามีไกลกัน สุดคะนึง ถึงกันอยู่บ่หาย โศกใจเหลือเมื่อใดนอพบหน้า จากเพียงกายส่วนดวงใจ และวิญญาณ ทุกนาที ทุกเวลา มีไกลกัน โอ้ สิได้นอนบ่พี่ ขอลา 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 จงอยู่ดี มีความสุข สิ้นทุกข์นานา สุนคะนึง ถึงกันอยู่บ่หาย โศกใจเหลือเมื่อใดนอพบหน้า จากเพียงกายและดวงใจ และวิญญาณ ทุกนาที ทุกเวลามีใจกัน โอ้ ขอลาไปก่อนเอ่ย ลา ขอลาไปก่อนเอ่ย ลา ขอลาไปก่อนเอ่ย ลา ขอลา ไปก่อนเอ่ย อ่ะพี่เอกับพี่สาวภูทร จะได้นอนไหมคะ <laughs> จะได้นอนไหมค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจวึ่ง บี เค Channel นะคะ ขอบคุณ ยี่สิบสาม ท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจวึ่ง บี เค Channel ในทุกค่ำค่ำคืนนะคะวึ่งก็จะขึ้นหนึ่งทุ่มประเทศไทยนะคะ ทุกคนหนึ่งทุ่มประเทศไทยวึ่งขึ้นอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะทุกคน สามสิบ นาที สามสิบ นาทีไม่เต็มนะคะทุกคน <laughs> สามสิบ นาทีไม่เต็มนะคะ ต่อไป อีก สิบ นาทีนะคะทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาคอมเมนต์ในบ้านวึ่ง บี เค Channel นะคะบ๊ายบายพี่พี่ๆทุกท่านนะคะวึ่ง <coughs> ตอนนี้วึ่งเห็นแค่สามท่านนะคะทุกคน เพราะว่าเพราะว่ามัน มันไม่ขึ้นให้นะคะ บางทีก็เห็นแค่ไม่มี